สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์แบบนี้ครับน้องๆครับ โอ้โหนะฮะน้องๆเป็นยังไงกันบ้างครับ วันศุกร์วันหยุดราชการแบบนี้นะครับ โอ้โหนะฮะน้องๆหลายคนนะครับดีใจนะครับ <laughs> นะฮะไม่ต้องไปโรงเรียนนะครับ โอ้โหเท่ากับอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เราเรียนกันไปแค่ สาม วันเท่านั้นเองนะครับอ่านะครับและแน่นอนนะครับวันหยุดชิวๆกันแบบนี้นะครับเราก็มาหยุดดูนะฮะการรีวิวตัวละครนะฮะจากช่องพี่สมบอยกันดีกว่านะครับและสำหรับตัวละครที่พี่สมบอยจะรีวิวในวันนี้นะครับโอ้โหนี่นะฮะอยู่ด้านหลังนู่นแล้วนะครับอะไรครับนู่นนะฮะรูปทรงคล้ายๆพีระมิดและมีหมวกนะฮะและแถมมีมือหลายมือนะฮะโอ้โหตัวละครแบบนี้นะครับดูท่าทางน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับทั้งนั้นนะครับเราตามไปดูกันเลยดีกว่า เอาละครับมาครับสำหรับตัวละครนะที่พี่สบอยจะทำการรีวิวในวันนี้นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับโอ้โหนี่ฮะตัวเป็นพีระมิดแบบนี้นะครับน้องๆหลายคนนะครับพอจะรู้จักมันกันบ้างแล้วนะครับแต่ว่าพี่สบอยนะครับยังไม่เคยรู้ประวัติมันมาก่อนเลยนะฮะมีแค่ไปดูมาคร่าวๆนะครับโอเคครับและสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับที่จะรีวิวกันก็คือ Bill Cipher เอาละครับนี่ฮะเจ้า Bill Cipher นะครับข้อมูลที่พี่สมบอยทราบคร่าวๆนะครับมันก็เป็นตัวละครนะครับจากการ์ตูนใช่ไหมเรื่อง Gravity Falls นะฮะก็เป็นมาจากเรื่องการ์ตูน Gravity Falls นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่ามันเป็นตัวที่ ค่อนข้างจะเป็นตัวร้ายด้วยหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้า Bill Cipher นะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับ mod นี้นะฮะคนสร้าง mod นะครับเขาก็ทำมาให้เราเลือกกันถึงสองเวอร์ชันด้วยกันนั่นก็คือเวอร์ชันธรรมดาแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเป็นร่าง Enrage นะครับเป็นร่างบ้าคลั่งนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ บรุสโอ้โห เฮ้ย โอ้โห Bill Cipher พอกลายร่างเป็น Enrage แล้วดูแบบว่า อะไรครับเนี่ย โอ้โหนะฮะดูดุดันก้าวร้าวนะครับมีลิ้นดำๆยื่นออกมาสามลิ้นแบบนี้นะฮะ เอาละครับและสำหรับ Bill Cipher นะครับเวอร์ชั่นธรรมดานะครับมี เอช พี นะครับดูจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่น้อยนะนะมี เอช พี อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอช พี นะครับในขณะที่ Bill Cipher นะครับเวอร์ชัน Enrage เวอร์ชันเกรี้ยวกราดแบบนี้นะครับมีเลือดอยู่ที่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอช พี นะครับโอ้โหนี่นะคนสร้าง mod เรานะครับรอบนี้นะจัดเลือดมาให้ Bill Cipher อย่างโอเวอร์บ้าคลั่งกันมากเลยทีเดียวนะครับอ่ะเอาละครับเดี๋ยวทีนี้นะครับพี่สบอยครับขอลองเข้าไปสิงร่าง Bill Cipher ดูหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้ดูแอนิเมชันนะครับการเคลื่อนไหวต่างๆของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะนะครับร่างแรกที่พี่สบอยเข้ามาสิงก่อนเลยก็คือ Bill Cipher นะครับร่างธรรมดานะครับโอ้นี่ครับกระโดดได้นะฮะดูไปดูมาก็น่ารักดีนะครับโอ้โห เวลาวิ่งนี่ฮะโอ้โหเวลาวิ่งดุกดิกดุกดิกนะครับแม่นะจริงๆดูเป็นตัวละครที่ไม่น่าจะมีพิษมีภัยนะครับเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหคลิกซ้าย เฮ้ยแล้วแขนจากเมื่อกี้มีห้าข้างนะฮะมีข้างละห้าแขนนะครับรวมกันเป็นข้างละแขนเดียวและเป็นแขนใหญ่แบบนี้อะไรครับนี่ โอ้โหโอ้โหนี่ครับดูการโจมตีของ Bill Cipher ครับ ทุบรัวๆนะฮะด้วยการคลิกซ้ายถ้าคลิกขวาจะเป็นยังไงอ้าว โอ้ส่งแขนกลับมาคืนแล้วนะครับแล้วมีเสียงด้วยฟังกันดีๆ โอ้โหนี่ฮะใช้การต่อยรัวนะครับนี่ครับต่อยรัวเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเอาละครับกด R เป็นอะไรเฮ้ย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  โอ้โห มีเลเซอร์เดี๋ยวนะฮะ Bill Cipher นี่จะเป็นแอนิเมชันมัน จัดจ้านจริงครับหล่อเท่มากเลยนะฮะเดี๋ยวนะนี่แค่ร่างแรกนะครับเนี่ยโอ้โหมันอาจจะยังมีแอนิเมชันอะไรที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนะฮะ เอาละครับออกจากร่างธรรมดานะครับรอบนี้นะครับมาลองสิงกันที่ร่างเวอร์ชัน Enrage กันบ้างนะครับดูนะครับว่าร่างนี้นะครับจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์กันบ้างนะครับอ่ะมาแล้วนะครับโอ้โหมุมกล้องอาจจะเฉียงเฉียงหน่อยนะครับโอ้ย ร่างนี้นะครับแค่เดินก็เร็วแล้วนะครับนี่ฮะแล้วถ้าเดินแกเหมือนพวกอะไรครับเนี่ยนะฮะเหมือนพวกซูโม่หน่อยนะฮะเอาครับนี่เดินถ้าวิ่งล่ะ วิ่งนี่ครับนี่คือวิ่งโอ้โหฮะร่างนี้เริ่มไม่ค่อยน่ารักแล้วนะครับดูท่าทางจะเกรี้ยวกราดขึ้นมาแล้วนะครับเรามาดูการโจมตีด้วยการคลิกซ้ายกันครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูไม่ทัน โอ้โห นี่ครับเป็นการตบซ้ายขวาธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรเฮ้ยคลิกขวา เลเซอร์อู้แต่เป็นเลเซอร์แบบแรง อู้นี่ฮะ ไหนไปลองยิงใส่พวกเดียวกันเองสิจะแรงแค่ไหน เอาครับไม่โดน ไม่โดนหรือเปล่า นะฮะ โอ้โหอาจจะอาจจะยิงไม่โดนแต่ว่าถ้าทางเอาไปใช้จริงนี่น่าจะแรงแน่นอนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรครับเวลาไปตีแล้วมีการวงน้ำออกมาแบบนี้ นะและเลเซอร์ล่ะ จิ้วจิ้วเข้าไป นี่ครับโอ้โหนะฮะกด R ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สุดยอดแอนิเมชัน โอ้นี่ครับ โอ้โหปล่อยรัวๆสวยด้วยนะฮะแอนิเมชันสวยมาก โอ้ยแล้วกด control กลายเป็นฟ้าแดง แล้วมีระเบิด โอ้โหเอาแล้วครับ โอ้ยตัวนี้มันไม่ธรรมดานะครับนี่ นี่ฮะ Bill Cipher เวอร์ชันเกรี้ยวกราดเรานี่โอ้โหใช้ได้เลย นะครับโหดร้ายกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เอาละครับตอนนี้ครับเราจะเข้ามาสู่ช่วงการทดสอบความแข็งแกร่งของ Bill Cipher นะครับเอาละฮะตัวเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะเจอกับใครก่อนดีตัวแรกนะฮะเดี๋ยวขอดูก่อนใครจะเป็นผู้โชคดีอ้าวนะฮะผู้โชคดีที่มันเห็นชัดสุดตอนนี้ <laughs> เป็น Hell Snake นะครับเอาเดี๋ยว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 เอ้ยอะไร อะไรครับนี่ยังยังไม่ให้ปล่อยให้ต่อสู้กันเลย Bill Cipher ทำการเสกฟ้าผ่ามาใส่ Hell Snake จนเกือบตาย ตายไหม เอาแล้วครับโอ้โหที่ยังไม่กดปล่อยให้สู้กันเลยนะครับบิลบิลไซเฟอร์เราที่เอาก่อนเลย นะเอาแล้ว Hell Snake เราเหมือนจะมีอะไรกระเด็นออกมาจากตัว อ่ะนะครับเดี๋ยวลองปล่อยให้เขาสู้กันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับ Hell Snake พ่นมาและนี่ครับทางด้าน Bill Cipher นะครับใช้เลเซอร์สีฟ้านะครับ โอ้โหเก่งมากครับโอ้โหหันมาให้แบบหันมาหาคนดูนะครับว่าผมเก่งหรือเปล่านะครับเก่งจริงๆนะเอาละครับเมื่อกี้ Hell Snake อาจจะโดนแช่นานไปหน่อยนะพี่สบอยปล่อยโอกาสให้ Bill Cipher ได้แช่สายฟ้านานไปหน่อยขออีกทีครับ Hell Snake ครับ มาครับ Hell Snake โดนสายฟ้าใส่ลงหัวอีกแล้วแต่ว่านี่ครับ โอ้โห Bill Cipher ครับ โอ้โหไอ้ท่าเลเซอร์สีฟ้าแกแรงมากนะครับแล้วมีการระเบิดทิ้งทวนใส่พี่สบอยอีกครับ โอ้โหลงไปกินหญ้ากินดินกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะฮะไม่ใช่หั่นดินกินหญ้านะฮะพี่สบอย เอาแล้วครับดูแล้วนะครับเอ่อ Hell Snake เนี่ยน่าจะห่างชั้นกับ Bill Cipher ไปเยอะมากนะครับถ้างั้นนะครับเดี๋ยวพี่สบอยนะฮะเอ่อดูตัวแป๊บหนึ่งนะฮะตัวเหลืองๆอย่างนี้นะฮะลองมาเจอกับอะไรที่เหลืองๆเหมือนกันอย่าง Lucky Block Mimic นะฮะ เอาละครับ Mimic มัวแต่ตี้ครับแล้วโดนชาร์จสีฟ้าเข้าไป หายไปอย่างรวดเร็วนะครับ อะไรกันครับนี่นี่แค่ร่างธรรมดานะครับยังไม่ใช่ร่าง Enrage เอาละครับเอ่อเมื่อกี้ Hell Snake โดดนะครับรอบนี้นะครับขอส่งคุณย่าหน่อยนะมาจัดการล้างแค้นให้กับ Hell Snake มาครับ เอาอุ้ยแล้วตัวมันใหญ่ขึ้นได้เหรออ่ะจะยังไงครับ Bill Cipher ยังไงครับ จะมาดื้อกับคุณย่านะครับนี่นะฮะคุณย่าสั่งให้กลายมาเป็นพวกตัวเองไปแล้วนะครับ โอ้โห เอาละครับแล้ว Hell Snake ไม่ใช่ Hell Snake Bill Cipher นะครับอยู่ดีกลายเป็นพวกคุณย่าแล้วนะฮะถ้างั้นต้องเสกพรรคพวกของ Bill Cipher ให้มาพาพวกตัวเองกลับคืนเผ่านะนั่นก็คือ Bill Cipher ร่าง Enrage มาแล้วจัดการไปแล้วครับคุณย่าก็โดนไปครับและทางด้าน Bill Cipher ร่างแรกครับ อ๋อเดี๋ยวนะฮะ การที่จะกลายเป็นร่าง Enrage แบบนี้ นะครับก็คือร่างแรกต้องตายก่อนนั่นเอง นะครับ Bill Cipher เราเลยได้กลายเป็นร่างแบบนี้ด้วยเช่นกัน เมื่อกี้คุณย่าผ่านไปแล้วต่อไปนะครับถ้าเอ Bill Cipher เนี่ยเจอกับแมลงทอดเราจะเป็นยังไงจะไหวไหมนะฮะมาเลยครับ Firefly Incident นะครับมาแล้วโอ้ยแล้ว Bill Cipher อยู่ดีกลายร่างเป็นร่างยักษ์ อีกแล้วครับไม่ทันดูนะครับ แต่อาจจะโดน damage ของแมลงทอดไปก่อนหรือเปล่านะครับตัวเองเลยต้องตายและกลายร่างมาเป็นร่าง Enrage แบบนี้นะครับ ขอกันอีกทีครับขอกันอีกทีเพราะว่าดูไม่ทันนะครับ มาครับ อ๋อถ้าเจอศัตรูตัวใหญ่ Bill Cipher จะกลายร่างเป็นตัวใหญ่ แล้วไปจัดการหรือยัง เอาครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหพี่สบอยไม่ได้เปิดโหมด God อีก เอาครับตอนนี้ Bill Cipher กำลังโดนแมลงทอด spam skill มาอยู่แล้วปล่อยสีเขียวมาแบบนี้แล้วยังไงครับ โอ้โห Bill Cipher ทำการนะครับแปลงร่างเป็นพีระมิดแดง นะแล้วก็ส่งแมลงทอดกลับบ้านไปแล้ว นะครับ โอ้โหนี่แค่ร่างแค่ร่างธรรมดาเนี่ยแมลงทอดก็สู้ยากแล้วนะครับ และถ้าเกิดว่าเป็น เทพแห่งโทนะตอนนี้นะครับได้ข่าวว่ามันมีโทตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับเป็น God Troll แต่ว่าเออยังไม่เปิดให้โหลดมาเล่นกันนะครับถ้างั้นส่งเทพแห่งโทรนะตอนนี้ไปก่อนนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ Maw Incident ครับ เอาครับแล้วโดนดูดเข้าไปดิครับ Bill Cipher โดนดูดเข้าไปหายไหมครับ หายไหมครับ เอา Bill Cipher ร่างแรกตายนะครับ แต่พอร่างแรกตายแกจะกลายเป็นพีระมิดแดงร่างที่สองแบบนี้นะครับร่าง Enrage นะครับ และทำการส่ง Maw Incident นะครับ กลับสู่จักรวาลโทรตัวเองไปเลยนะครับ เอาละครับถ้าเก่งแบบนี้นะครับเราจะไม่มามัวเสียเวลากับตัวละครที่ไม่เก่งนะครับดังนั้นนะครับพี่สบอยนะครับขอส่งตัวละคร เอ่อที่เป็นอดีตเคยเป็นณตอนนี้ก็ยังเทพอยู่นะที่เป็นเทพอีกคนหนึ่งเลยนั่นก็คือ เจอรี่นะครับลองห้าสิบใบ test ดูก่อน นะ อ้าวเจอรี่ป้ายปาดคอแบบนี้แล้ว Bill Cipher ชาร์จเข้าไปนะฮะแล้วอยู่ดีๆ Bill Cipher แปลงเป็นร่างนี้เลยนะครับ อะไรครับเจอรี่ยังไม่ทันได้จัดการนะครับ เอาละครับเจอรี่กล้วยห้าสิบใบอาจจะไม่ไหวนะฮะดังนั้นนะครับเจอรี่ Ultimate Life Form ต้องมาแล้วนะฮะนั่นคือเจอรี่กล้วยร้อยใบมาแล้วนะครับด้วยความที่เขาเป็นหมาอมตะแต่อมตะแค่ไหนก็เจอ Bill Cipher แช่แสงสีแดงเมื่อกี้เข้าไป เพียงวิเดียวนะครับ เจอรี่หายนะครับ ดูอีกทีครับนี่ครับไม่ได้ผุดได้เกิดนะครับเจอรี่ นี่ครับมาเหรอนะฮะ Bill Cipher บอกจะมาเหรอ นี่ฮะไม่ได้จริงๆนะครับ เอาแล้วครับ ไม่น่าจะมีใครเก่งกว่าเขาแล้วนะครับณตอนนี้นะฮะ ไหนลองตัวที่มีพลังจิตหน่อยฮะอย่าง Strength New Life Form มาครับ Bill Cipher เข้าถึงไหมเข้าไม่ถึงนะครับ แต่ทางด้านนี่ครับพลังจิตนะฮะ ต้องแก้ทางด้วย Strength New Life Form หรือเปล่านะครับ เอาละครับน้องๆครับโอ้โหเจ้า Bill Cipher นี่มันไม่ธรรมดาจริงเลยนะครับเนี่ยขนาดเจอรี่กล้วยร้อยใบยังต้องแพ้ราบคาบให้กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับโอ้โหนะโหดจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Bill Cipher นะครับเอาละครับน้องๆครับการต่อสู้นะครับยังไม่หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับเวลาได้หมดลงก่อนแล้วนะครับก็ยังไงนะครับคลิปหน้าครับยังมีการต่อสู้ของเจ้า Bill Cipher นะครับกับเหล่าตัวละครเทพๆอีกหลายตัวเลยนะครับก็เดี๋ยวเป็นว่าต้องมาตามดูกันว่า Bill Cipher จะอยู่หรือจะไปนะครับกับตัวละครที่เหลือนะครับอย่าลืมตามดูกันต่อในคลิปหน้าด้วยนะครับ